มาร้านขายของไทยจ้ะ ร้านเพิ่นชื่อร้านสยามช็อป เข้าไปเบิ่งข้างในเลยจ้ะ เบิ่งเขา นั่น มีข้าวสาร ข้าวสาร ข้าวเหนียว ยายสิบ่พากดอกเด้อยายสิถ่ายให้เบิ่งไง เบิ่งว่ามีของคือบ้านเฮาเบิดเลย มีเบิดพุ่นน่ะมีเส้นหมี่ มันมีมาม่าพร้อมมาม่าเป็นกล่องพุ่น มาม่า มีเส้นหมี่มีหยัง มีเบิดทุกอย่างพุ่นน่ะกาแฟก็มี กาแฟโอ้นั่นก็นมคาร์เนชั่นนมตรามะลิก็มีพุ่นแม่น่ะ นมตรามะลิ โซดา มีเบิดทุกอย่างอะจ้ะอยู่เนี่ย มันมาม่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ มันจะ เจ้าของร้านเพิ่นบ่ได้ประกาศถ่ายดอกแต่ขอเพิ่นถ่ายแล้ว มันผัก เต็มตู้เลยพุ่นน่ะ ผักมีผักทุกอย่างคือบ้านเฮาเลย ร้านนะจ้าเพิ่นเจ้าของ
ยินดีต้อนรับจ้า
จ้าไอ้เรามาไอ้ เปิดอยู่นานยังคะ
โอ้22
เราเปิดอยู่22 ปีแล้วจ้ะ ร้านอยู่ไอ้อยู่ลิงช้อปปิ้ง
Linköping อ่า
เจ้าของร้านใจดีจ้ะ
<laughs> ขอบใจจ้า
มีทุกอย่างคือบ้านเฮาเลยอยู่เนี่ย
เกือบเกือบ
เราเป็นกันเองขนาดเลยมาอยู่เนี่ย อันเนี้ยยายเจิมก็มาตั้งแต่ตลาดเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
อ่า
ร้านอื่นก็บ่รู้หรอกมาไอ้สวีเดนครั้งแรกก็มาตลาดนี่เลยร้าน สยามช็อปจ้ะร้านเราแล้วพี่ไอ้ ชื่อหยังพี่ชื่ออะไรคะ
โอม โอมพี่ชม
พี่โอมค่ะ อันผู้ใดก็อยู่แถวนี้ก็มาได้จ้ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ Linköping นี่ล่ะอยู่ไกลก็มาได้ถ้ามาหายายเจิมนะจ้ะ
อ๋อ
จ้า ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณค่ะ
ยายเจิมสิมารีวิวอัน ของไปซื้อร้านไทยมาเด้อจ้า ได้มาหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวยายเจิมมัน ตั้งกล้องมันถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดี พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายเจิมมัน สิมารีวิวอัน ไปซื้อของร้านไทยมาจ้า ไปหาหมอแล้วก็แวะซื้อของร้านไทย อันน้ำจ้ะยายเจิมเดี๋ยวมาให้เบิ่งอะไรหยังมาแน่ เนี่ยพริกแกงเขียวหวานจ้ะ แกงเขียวหวาน นี่ก็น้ำยา พริกน้ำยาขนมเส้นขนมจีนนะจ๊ะ นี่ก็พะแนง เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งข้าวกันอันนี้ข้าวสารจ้ะ ข้าวสาร ได้ซื้อมา5 โล อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็5 โลจ้ะ ข้าวเหนียว แล้วก็ได้ยังแน่ อันนี้ก็ได้ไอ้หน่อไม้ หน่อไม้มีน้ำยานางน้ำจ้ะ หน่อไม้ อันนี้น้ำยานางกระป๋อง กะทิ ที่ตาอร่อยดีซื้อมา สองแบบอันนี้ตาเช่าเกาะ เช่าเกาะ อันใหญ่ แล้วก็น้อย ซื้อมา แล้วก็นี่น้ำ ซอสหอยนางรมจ้ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ น้ำปลา น้ำปลาแท้จ้ะอันนี้น้ำปลา ตาเนี่ย ตายังก็ แล้วก็เส้นขนมจีนนะจ้ะ เส้นขนมจีน ยายเคยกินแต่แบบอัน ห่อแดงๆ เจ้าของร้านเพิ่นบอกว่ายังบ่มีของมาว่าซั่นว่าอันนี้ก็แซ่บคือกันว่าซั่น ซื้อมาสองห่อ มาสองห่อแล้วก็ วุ้นเส้น วุ้นเส้นตาต้นสนซื้อมาแพ็คหนึ่ง ได้กินแล้วจ้า บักถั่วฝักยาวจ้าบักถั่วฝักยาวเนี่ย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเจียวให้เบิ่งจ้ะเจียวให้เบิ่ง ถั่วบ้านยาวฝักยาวบ้านเฮานี่แหละ เนี่ยจ้า ยายเจิมจมว่าอยากได้กินแล้ว จักราคาเท่าใดบุ บ่รู้ บ่ได้เบิ่งในใบนั่นบ่บอกราคาดอกนึกว่าเห็นอะไรก็พอแล้ว แล้วก็พริก แดงจ้ะได้พริกแดงมานำ ห่อหนึ่ง แล้วก็มะเขือ มะเขือ แกงเขียวหวานกินกับน้ำพริกก็ได้แซ่บ แล้วก็นี่ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ จ้า ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ ซ้ำนี่ก็ได้กินนั่น โดนอยู่เด้อเนี่ย ข้าวแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวนี่ก็สิบ่ค่อยได้กินบ่ได้ดอกแต่ก็ซื้อมา ไว้กินยามอยากนะจ้ะ สิมาเฮ็ดอัน ข้าวเหนียวหยังก็ข้าวเหนียวมะม่วงนำ ข้าวเหนียวมะม่วงอะนะที่ว่า เขากำลังเฮ็ดฮิตน่ะนะ ยายบ่เคยเฮ็ดดอกแต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง เอาจ้าเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวก็ไปรีวิว ของอัน ซื้อมาจากร้านของเขานำ เดี๋ยวยายเอาไป รีวิวให้เบิ่งฟังนั่น อันนี้ก็ ไอ้ของซื้อร้านเขา ได้แอปเปิ้ล แล้วก็บักม่วง ยาสีฟัน ข้าวโพด ข้าวโพดในกระป๋อง แล้วก็พริก พริกหยวกใหญ่ มะเขือเทศ หอมมัน หอมแดง หอมแดงจ้ะ แล้วอันนี้ก็อันที่ว่าเขาแจกกันไหม ที่ยายถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอ่ะ เขาแจกได้คนละถุง เอาจ้า รีวิวของกินของใช้กะแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ถ้าได้ไปในเมืองเขาอีก ขอให้ทุกคนในมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายเจิมแหน่เด้อจ้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย